สวัสดีทุกคนผม Keng Kero นะครับ และนี่คือรายการเรื่องน่ารู้ by Kero อี พี ที่ ห้าสิบสอง แล้วนะครับสำหรับเรื่องน่ารู้ในตอนนี้จะเป็นตอนเกี่ยวกับอีกหนึ่งประเทศในสแกนดิเนเวียที่มีความเจริญมากๆเลยทีเดียว และเป็นประเทศที่มีธรรมชาติที่สวยงาม นั่นก็คือประเทศนอร์เวย์ และในคลิปนี้ก็คือ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับประเทศนอร์เวย์ จะเป็นยังไง ไปรับชมกันนะครับ นอร์เวย์หรือชื่ออย่างเป็นทางการคือราชอาณาจักรนอร์เวย์เป็นประเทศในกลุ่มนอร์ดิก ตั้งอยู่ในยุโรปเหนือ ส่วนตะวันตกของคาบสมุทรสแกนดิเนเวีย มีอาณาเขตจรดกับประเทศสวีเดน ฟินแลนด์ และรัสเซีย และมีอาณาเขตทางทะเลจรดมหาสมุทรแอตแลนติกใกล้กับประเทศเดนมาร์กและสหราชอาณาจักร นอร์เวย์เป็นประเทศที่มีชายฝั่งยาว และเป็นที่ตั้งของฟยอร์ดที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก นอร์เวย์มีพื้นที่ทั้งหมด สามแสนแปดหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ด ตารางกิโลเมตร มีเมืองหลวงคือกรุงออสโล และมีประชากร ห้าล้านสามแสนแปดหมื่นห้าพันสามร้อย คน ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวนอร์ดิก โดยอัตราการย้ายถิ่นฐานมีสัดส่วนมากกว่าครึ่งหนึ่งของอัตราการเติบโตของประชากร นอร์เวย์มีพรมแดนส่วนติดต่อกับสวีเดนและฟินแลนด์ ยาว สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตร และมีพรมแดนสั้นๆติดกับประเทศรัสเซียทางทิศตะวันออก ทางทิศตะวันตกและใต้ติดต่อกับทะเลนอร์วีเจียน ทะเลเหนือ และสแกเกอแรก ทางทิศเหนือติดต่อกับทะเลแบเรน ดินแดนหมู่เกาะที่อยู่ใกล้เคียงได้แก่ สฟาลบาร์ด และยามาเอ็น ต่างก็อยู่ภายใต้อำนาจอธิปไตยของนอร์เวย์ และถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของราชอาณาจักร ในขณะที่เกาะบูแวร์ในมหาสมุทรแอตแลนติกใต้ และเกาะปีเตอร์ที่หนึ่งในมหาสมุทรแปซิฟิกใต้นั้น มีฐานะเป็นอาณานิคมของนอร์เวย์เท่านั้น ไม่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของราชอาณาจักร นอกจากนี้ นอร์เวย์ยังอ้างสิทธิเหนือดินแดนควีนมอตแลนด์ในทวีปแอนตาร์กติกา ซึ่งเป็นที่ตั้งของสถานีวิจัยอีกด้วย สมเด็จพระราชาธิบดีฮารันที่ห้า เป็นกษัตริย์พระองค์ปัจจุบันของนอร์เวย์ โดยมีอานาซูบาร์กเป็นนายกรัฐมนตรีมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นอร์เวย์มีฐานะรัฐอธิปไตย รวมทั้งมีระบอบราชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญ นอร์เวย์แบ่งอำนาจรัฐผ่านรัฐสภา คณะรัฐมนตรี และศาลฎีกา ตามที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นอร์เวย์ก่อตั้งขึ้นในปี แปดร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งมาจากการรวบรวมอาณาจักรย่อยเป็นจำนวนมาก และดำรงอยู่อย่างต่อเนื่องเป็นเวลา หนึ่งพัน ปี นอร์เวย์เป็นส่วนหนึ่งของราชอาณาจักรเดนมาร์ก นอร์เวย์ ในระหว่างปี หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ และเป็นส่วนหนึ่งของราชอาณาจักรสวีเดน ในระหว่างปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้า นอร์เวย์วางตัวเป็นกลางในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง จนถึงเดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ก่อนที่จะเข้าร่วมเมื่อถูกรุกรานและครอบครองโดยเยอรมนี จนสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง นอร์เวย์มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดทั้งยุโรปและสหรัฐอเมริกา และยังเป็นสมาชิกผู้ก่อตั้งสหประชาชาติ เนโต สมาคมการค้าเสรียุโรป สภายุโรป สนธิสัญญาแอตแลนติก และสภานอร์ดิก อีกทั้งยังเป็นสมาชิกของเขตเศรษฐกิจยุโรป องค์การการค้าโลก และองค์การเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาทางเศรษฐกิจ และยังเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่เชงเก้น และนอกจากนี้ภาษานอร์เวย์ยังเข้าใจร่วมกันได้กับภาษาเดนมาร์กและสวีเดน นอร์เวย์พัฒนาประเทศด้วยนโยบายเศรษฐกิจตามรูปแบบของนอร์ดิก เช่นเดียวกับประเทศอื่นๆในแถบสแกนดิเนเวีย โดยมีระบบสวัสดิการที่มีคุณภาพสูง และระบบประกันสังคมที่ครอบคลุม และยังให้ความสำคัญกับการเท่าเทียมกันของประชากร นอร์เวย์ยังเป็นหนึ่งในประเทศที่ร่ำรวย และมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจสูง มีจุดเด่นในภาคอุตสาหกรรมหลัก โดยมีปริมาณสำรองของปิโตรเลียม แก๊สธรรมชาติ แร่ธาตุ ไม้แปรรูป อาหารทะเล และน้ำจืดเป็นจำนวนมาก อุตสาหกรรมปิโตรเลียมมีสัดส่วนประมาณหนึ่งส่วนสี่ของ จี ดี พี และนอกจากนี้ นอร์เวย์เป็นผู้ส่งออกน้ำมันและแก๊สธรรมชาติรายใหญ่ที่สุดของโลก ในบรรดาประเทศนอกตะวันออกกลาง นอร์เวย์เป็นประเทศพัฒนาแล้ว และมีรายได้ต่อหัวสูงที่สุดเป็นอันดับสี่ของโลก ตามการจัดอันดับของธนาคารโลก และกองทุนการเงินระหว่างประเทศ และตามการวัดค่าของ พี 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 ซึ่งรวมถึงเขตปกครองตนเองและภูมิภาค นอร์เวย์อยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด ในด้านประเทศที่มีกองทุนมั่งคั่งอธิปไตยที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีมูลค่าถึง หนึ่งล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ นอร์เวย์ได้รับการจัดอันดับดัชนีการพัฒนามนุษย์ที่สูงที่สุดในโลกมาตั้งแต่ปี สองพันเก้า นอกจากนี้ยังได้รับการจัดอันดับเป็นประเทศที่กำจัดความเหลื่อมล้ำทางสังคมที่สูงที่สุดในปี สองพันสิบแปด และเป็นประเทศอันดับหนึ่งที่มีอัตราความสุขที่สุดในโลกเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด รวมทั้งอันดับหนึ่งในด้านดัชนีความซื่อสัตย์ต่อสาธารณะ ดัชนีเสรีภาพ และดัชนีประชาธิปไตย และยังเป็นหนึ่งในประเทศที่มีอัตราการเกิดอาชญากรรมที่ต่ำที่สุดในโลกอีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับประเทศนอร์เวย์ หากผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน Let's get it.